ธัมมังสังฆังรักษา อายังนาโคปู่ศรีสุโธนาคราชเทียนทิราชสุขโต นะโมพุทธายะขออาราธนาองค์พระเจ้าปู่พญานาโคนาคีนาคาพญาศรีสุโธนาคราชแม่ย่าศรีปทุมมาเสด็จมา
เพิ่นสิมีทรัพย์สินอยู่ใต้บาดาลของเพิ่นนี่มหาศาลเลยแต่ไม่สามารถนำมาใช้ในโลกมนุษย์ได้ ท่านก็ต้องส่งมอบต่อให้กับทางโลกมนุษย์ให้ไปทำบุญให้ท่าน ท่านจะเลือก ใครที่มีจิตศรัทธาต่อท่านใครที่มีจิตที่อันเป็นกุศลเชื่อแล้วนำเอาความเชื่อของท่านไปสานต่อให้เกิดบุญกุศลทางพระพุทธศาสนานะครับเงินทองเพิ่นบ่อึดแต่ใช้ไม่ได้ ต้องส่งต่อให้คนที่มีกายหยาบก็คือมนุษย์นะครับสาธุนะครับ นะครับสาธุครับสาธุครับ ท่านเลือกแล้วแหละนะครับที่เป็นวันนี้แล้วก็สถานที่ตรงนี้พญานาคท่านมีบุญญามีทรัพย์สินที่อยู่ใต้บาดาลเยอะแยะมหาศาลท่านจะเลือกว่าใครจะเป็นคนที่จะนำเอาทรัพย์สินเหล่านี้ไปสร้างให้เกิดประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาแล้วก็ต่อต่อองค์ท่านด้วย
คลังสมบัติของพญาศรีสุโธนาคราช ท่านมีคลังสมบัติอยู่ที่บ้านวังทอง เชื่อมโยงต่อคำชะโนดคำชะโนดเป็นเมืองหลวงวังหลวงที่ใหญ่ที่แจกจ่ายและให้ทุกคนทั้งหลายได้เข้ามากราบนมัสการถึงยุคปู่เขียวก็เลยมาพัฒนาให้เป็น พุทธเทวสถานองค์เทพทรงธรรมนี่แหละถึงได้เชื่อมโยงต่อพญานาคราชปู่ศรีโธนาคราชแม่ย่าศรีปทุมมาเป็นหออาสนะคำท่าน
เราตั้งใจจะนำรายได้จากการบูชาเนี่ยไปทำบุญสร้างบารมีให้ท่าน
ครับ ครับ
เรารู้สึกว่าท่านจะพาเราไปสร้างบารมี
ครับ
ในพุทธศาสนา สิ่งแรกที่ได้ทำไปแล้วก็คือกฐินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ครับ
เราได้เป็นเจ้าภาพกฐิน
อืม ครับ
แล้วก็อัญเชิญท่านมาเป็นเจ้าภาพร่วม เราก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า เราจะทำงานชิ้นนี้เพื่อนำรายได้
ครับ
เอ่อ หักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยเอาไปสร้างบันไดขึ้นภูลังกาไปกราบพระสังขารของหลวงปู่เสากันตสีโล
ครับ ครับ
ก็จะได้มีโอกาสได้ขึ้นไป อืม ได้ง่ายๆขึ้น
ขึ้นได้ง่ายๆนะครับผมเคยพูดอยู่ตลอดเลยว่าทุกวันนี้วัดเริ่มเสื่อมโทรมแล้วผมว่าสิ่งปลูกสร้างที่เกิดขึ้นจาก
ค่ะ
พลังศรัทธานะครับคนมีอายุอย่างเงี้ยนะคุณพ่อคุณแม่อยากจะขึ้นไปเห็นสรีระสังขารของ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
หลวงปู่ก็ขึ้นลำบากนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีครับสาธุด้วยนะครับสาธุด้วยครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะค่ะ ท่านคือกำลังใจที่ทำให้เรา
ใช่ครับ
อ่า ตั้งใจทำงานทำมาหากินปกติ
ครับ
แล้วท่านเป็นกำลังใจให้เราไปถึงจุดนั้น
ครับ
อืม เราคิดดีทำดีท่านก็จะช่วยส่งเสริมให้เราสำเร็จ
ครับ
นะคะ
ผม ก้องห้วยไร่นะครับเป็นคนที่เชื่อและศรัทธาในเรื่องนี้สัมผัสได้ตัวด้วยตัวของผมเองก็ อยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสดูนะครับ